สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มบิ๋มสามเหลี่ยมออโต้อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องบิ๋มจะพามารีวิวรถนะคะที่แบบว่า คุ้มค่าแล้วก็ฮอตฮิตสุดๆเลยบอกเลยว่าใครพลาดคลิปนี้พลาดแล้วพลาดเลยนะนี่เลยค่ะเป็นเจ้า Honda Jazz นะคะตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันสิบสี่ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะมาดูกันค่ะว่าความพิเศษของเขาคืออะไรนะคะนี่เลยนะคะโฉมหน้าของเขาจะเป็นรุ่นใหม่นะคะเป็นแบบใหม่นะไฟจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะลูกค้าแล้วก็แถมไฟตัดหมอกให้ด้วยนะจ๊ะตรงนี้นะคะกระจังหน้าก็จะเป็นชุบโครเมียมนะคะมีโลโก้ Honda อย่างดีเลยนะคะอ่ามาดูกันที่ล้อแม็กกันนะคะอ่าล้อแม็กตรงนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมๆนะคะขอบสิบหกนะคะของ Honda เลยนะจ๊ะบอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวรองท็อปสุดนะเป็นตัวรองท็อป หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันสิบสี่ ค่ะลูกค้าไปดูรอบคันกันไปดูด้านหลังกันนะคะว่าด้านหลังเขาจะมีความพิเศษแค่ไหนนะจ๊ะ อ่าสำหรับคันนี้นะคะด้านหลังนะคะบอกเลยว่า Honda Jazz ความคุ้มค่าเขาจะอยู่ตรงนี้แต่งมาให้ครบทุกอย่างแล้วนะมีสปอยเลอร์หลังนะคะมีสปอยเลอร์หลังให้มี shark หรือมีฉลามให้นะคะตัวนี้มีเซ็นเซอร์มีกล้องให้ด้วยนะคะอ่ามาดูด้านหลังกันว่าด้านหลังห้องอ่าห้องเก็บสัมภาระจะกว้างขวางแค่ไหนนะคะนี่เลยสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะอ่านี่เลยมีถาดวางของนะคะด้านล่างก็จะมีล้ออะไหล่นะเดี๋ยวนะเปิดให้ดูก่อนนะ โอ้ย อ่าเอาไปไหน ล้ออะไหล่จะอยู่ด้านล่างหรือเปล่าอ่านี่ค่ะลูกค้าโอ้ย ด้านล่างจะเป็นล้ออะไหล่นะคะนี่มีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะคะแล้วก็มีแม่แรงให้ด้วยนะจ๊ะตรงนี้ก็จะเป็นแม่แรงนะคะในการซ่อมนะคะหรือว่าอ่าฉุกเฉินเบื้องต้นนะคะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากมาดูภายในกันค่ะว่าภายในเขาจะเด็ดแค่ไหนนะคะคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะลูกค้ากุญแจจะเป็นกุญแจ smart keyless แบบนี้นะอ่าเดี๋ยวบิมปิดประตูแป๊บนึง อ่ากุญแจจะเป็นกุญแจ smart keyless นะคะเราสามารถที่จะอ่าบิมล็อกก่อนเราสามารถที่จะเปิดประตูได้โดยที่ไม่ต้องกดกดล็อกตัวนี้นะเราจะมีสอดมือได้เห็นไหมเอาใหม่นะ นี่ล็อกแล้วนะคะกุญแจอยู่กับมือบิม อ่าสอดมือเข้าไปแค่นี้ก็เปิดได้แล้วนะคะหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งลูกค้าไม่รู้ลูกค้าสามารถกดปุ่มนี้ได้นะ อ่ากดปุ่มตัวนี้ก็จะเปิดได้เหมือนกันนะคะมาดูกันค่ะความพิเศษของ Honda Jazz รุ่นนี้นะคะนี่เลยทุกอย่างเกียร์อัตโนมัติหมดตัวรองท็อปตรงนี้จะเป็นที่เปิดจะเป็นชุบโครเมียมนะคะอ่าเดี๋ยวบิมสตาร์ทก่อนนะกุญแจนะคะเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นปุ่ม Start Engine นะคะลูกค้านี่เลยเป็นปุ่ม Start นะ อ่าคันนี้สตาร์ท บอกเลยว่าคันนี้โคตรคุ้มค่าดูกันที่นี่หน้าจอก่อนนะคะ ลูกค้า หน้าจอไฟเขาจะเป็นแบบว่าอ่า แอล อี ดี เลยนะคะ แล้วก็เรือนไมล์ของเขานี่แบบโดดเด่นมาก คันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะคะ หก ปี แต่ว่าดูไมล์วิ่งกันก่อนนะคะ ลูกค้า ไมล์วิ่งจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ถือว่าไม่เยอะเลยอ่าความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่เลยหน้าจอเขานะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วเล่นได้ทุกอย่างเลย เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อ iPod ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อได้ทุกอย่างนะคะ ลูกค้า โอ้โห ฟังก์ชันครบมาก แล้วปุ่มปรับแอร์นะคะ จะเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ เป็นแบบทัชสกรีนนะลูกค้า เป็นแบบทัชสกรีน ซึ่งแบบบอกเลยว่าทันสมัยมาก อ่า มาดูด้านล่างนะ ด้านล่างจะเป็นปุ่ม เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ปุ่มเสียบนะคะ ชาร์จแบตนะคะ แล้วก็เป็นต่อ เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่าต่อพวก แฟลชไดรฟ์นะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มมากๆอ่ามาดูกันที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็คือมีปุ่มควบคุมทุกอย่างตรงนี้นะคะ แล้วก็มี cruise control ให้ด้วยนะคะ มี paddle shift ให้ด้วยลูกค้าจ๋าครบครัน ปุ่มวางสายรับสายมีหมดทุกอย่างบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆคันนี้อ่าไปดูด้านหลังห้องผู้โดยสารกันดีกว่า ด้านหลังห้องผู้โดยสารคันนี้นี่เลย เป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ เบาะหนังริมแดงด้วย เบาะหนังริมแดงบอกเลยว่าสวยมากๆ ทั้งสวยแล้วก็คุ้มค่าขนาดนี้ลูกค้าจ๋าไม่จัดไม่ได้แล้วปะไปดูโปรโมชั่นกันดีกว่าว่าโปรโมชั่นจะเด็ดแค่ไหนนะคะสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มือหนึ่งนะคะ หรือว่าป้ายแดงของเราจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาท เจ็ดแสน กว่าบาทแต่ราคาหน้าป้ายของเรานะคะ ขายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท พิเศษไปกว่านั้นใครที่ดูคลิปวิดีโอของน้องบิ่มวันนี้นะคะ Honda Jazz คันนี้นะคะ ลูกค้าจากราคา ห้าแสน กว่าบาทนะคะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท บิ่มลดให้เลยนะคะ หรือว่าช่วยดาวให้ลูกค้าสูงสุดคันนี้ สูงสุดเลย ห้าหมื่น บาทเลยนะ เหลือราคาเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดลูกค้าจ๋างวดผ่อนประมาณ แปดพัน นะ งวดผ่อนประมาณ แปดพัน แต่ลูกค้าได้ Honda Jazz ตัวรองท็อปไปขับเลยนะคะ บอกเลยคุ้มค่ามาก และที่สำคัญตอนนี้นะคะ ก่อนสิ้นปี หกสาม จะมีโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้ของเราก็คือโปรคนละครึ่ง ลูกค้าได้ผ่อนค่างวดคันนี้แค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้น สี่พัน กว่าบาทยาวๆไป หก เดือนเลยนะคะ โคตรคุ้มนะคะ ลูกค้าใครที่ตามหา Honda Jazz อยู่คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะ พิเศษสุดๆ เท่ากับว่าลูกค้าประหยัดตังค์ในกระเป๋าไปประมาณเกือบ สามแสน เลยนะคะ ลูกค้าเกือบ สามแสน นะคะ มือหนึ่ง เจ็ดแสน แต่วันนี้บิ่มขายให้เพียงราคา ส สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จากราคาป้าย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ โคตรจะคุ้มค่าเลย อย่าลืมนะคะลูกค้าถ้าสนใจคันนี้ โทรหาน้องบิ่มคนเดียวเท่านั้นนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หก สาม เก้า สาม แปด หก นะคะ รับรองได้ความพิเศษแน่นอนนะคะ อย่าลืมนะคะ เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าต้องเลือกบุ๋มบิ๋มสามเหลี่ยมออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องบิ่มขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ